โอ้โหตอนนี้กัจจัง ตาใสแป๋วเลย ไม่ยอมนอนจริงๆด้วยเนี่ย ยังอยากเล่นอยู่อ่ะมามา เห็นมือ จับมือสัญญาพ่อแล้ว สัญญาพ่อแล้ว พ่อจะหาตังค์ให้เอา จับมือพ่อแล้วเร็วเร็วเร็วนี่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 มือพ่ออยู่นี่นี่ พ่ออยู่นี่นี่ ในขาพ่อลูกนี่นี่มือพ่ออยู่นี่ อันนี้เนี่ยเอาจับมือ
จะเอาไปเกอ
จับมือ จับมือเออจับกำดีกำนิ้วก้อยพ่อ
นิ้วใหญ่พอ
เอาเร็วกำมาดี กำมาดี กำมาดีกำมาดี สัญญาณก่อนเร็ว ไม่เร็วเอาไม้ตังนะ
เอามากลางดีลูกกลางดี
อ่ะกำนะนี่เร็วนี่ เร็วเร็วเร็ว อ่ะกำเร็ว สัญญาเลยสัญญาเลย กำแล้วกำแล้วอันนี้นี่ก้อยเห็นไหมเนี่ยอันนี้นี่นี่นี่ อืมตาใสเลยนะลูกไม่ยอมนอนเลยนะลูก อืม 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 หนูอยากเล่นค่ะ เอาก็อุ้มแล้วปล่อยให้หนูนอนเล่น หนูจะได้นอนที่นิ่มๆสบายๆ อ่าไหนจับจับจับอ่ะ
ไม่พ่อไม่อุ้มบ่ลูก
อ่ะจับแล้วจับมือ ยิ้มหน่อยเร็วยิ้มหน่อยเร็ว ยิ้มหน่อยเร็วยิ้มหน่อยเร็วยิ้มหน่อยเร็ว อ่า ไหนเอาจับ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 เออ อืม
หาตังค์มาใช้หนี้หนูด้วยนะบอกพ่อด้วย
อืมพ่อหาตังค์ได้พ่อมาใช้หนี้หนู พ่อให้หนึ่งแสนบาทเลยลูก
<laughs>
พ่อหาตังค์ตั้งตัวได้ก่อนนะลูกนะ หืม ผมผ้าไหมลูก
ว่าห่มมาปกเอิกปกขาลูกนะจังหน่อย ปกเอิกมันก็ได้มันขามันถีบเออเออ
อืม
มันเย็นๆจังหน่อย
เอา ตอนนี้แม่ก็ปั้มนมให้ลูกอยู่นะครับผม อืม
ปั๊มนมแล้วก็นอนนะลูกทีนี้นะกินแล้วก็นอนนะรอบนี้นะ
อืม อืม
เพราะว่ากินไปแล้วอื้อ
อืม กินเลยอ่ะจับมือ
อื้อออกหมดแล้ว อื้อแล้วก็หิวแหละ
ไหนดูนิ้วหน่อยนิ้วสวยไหม
นิ้วเหมือนใครอ่ะเหมือนพ่อเลย
อืม พ่อนิ้วด้านนะลูกดูที่มือพ่อเนี่ยทำงานนี่ นิ้วด้านนิ้วใหญ่เลยนะเนี่ย
เล็บเหมือนพ่อเลยนะ
เหมือนพ่ออะไรวะลูก ถ้าเหมือนพ่อหนูก็จะสวย
อืม
หน้าตาดีเลยลูก
อืม ผิวก็ได้ผิวพ่อเลยนะ
อืม ที่พ่อปะลูก อืม อืม ว่าว่า
ลูกพ่อเลยหนูนะ
อืม
ไม่เหมือนแต่เป็นผู้หญิงนะหนูนะ
อืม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 
หนูรักพ่อเหรอ
อืม
อืม
อืมขามันนะ แต่หนูไม่ร้องวันนี้หนูไม่ร้องเลย ว่าหนูไม่
ฉี่เลยนะ
ไม่ไม่ได้หิวแบบอย่างแรงถ้าหนูหิวอย่างแรงหนูจะร้อง ใช่ไหมลูก นี่หนูยังรอได้ค่ะอ่านี่ แต่หนูเริ่มหิวแล้วใช่ไหมลูก เริ่มหิวแรงแล้วใช่ไหมลูก แต่ตอนนี้หนูยังรอได้อยู่ค่ะ อ่ะพ่อใส่ถุงมือให้ครับ มาอ่ะอ่ะถุงมือมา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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ดูแล้วแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวโอ้โอ้เนี่ย แต่แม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 ่ นมไหนแม่ อืม ตอนนี้สายตามองไปที่แม่เขาแล้ว <laughs> โอ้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 ลูก
อะไรคะ
เนี่ย
อะไรคะ อะไรคะ
อืม
เฮ้ยหนูอยากดูดนมแล้วค่ะบอกแม่ก่อน ทำพับปากขมุบขมิบด้วย อาปากด้วยลูกอาปากด้วย อาปากด้วยอาปากเลยกว้างๆบอกว่าอยากดูดนมแล้ว
อืมอืม อืม
ฉี่หรือเปล่าลูก
อืมอืม ไม่โดนแล้วคุณแม่ อืมอืมโอเคป่ะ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 ครับไปดูนมแม่ป่ะ เฮ้ยหิวแล
ให้พ่อป้อนเล้ย
วหิวแล้ว
อ่ะ
มา ห้าสี่สาม เริ่มเลยลูก
ปฏิบัติการ
ปฏิบัติการลูก อืม พ่อจะชิมนมแม่พ่อแม่ไม่เคยชิมเลยอร่อยหรือเปล่าเนี่ย มันหวานมาลูก หวานไหมนมแม่ แบ่งพ่อกินหน่อยนะ
ไม่ได้ไม่พอกินบอกพ่อ
ไม่พอกินหมดลูก
อย่าแย่งหนูบอกพ่อด้วย
ไม่พอกินมาแบ่งพ่อกินด้วยได้ไหมเนี่ย พ่อก็อยากชิมรสชาติเป็นยังไง พ่อขอช้อนเดียวก็พอลูก เนาะ มาเหลือพ่อหน่อยนะ เนาะ
ให้ฟ้าวดูด
เนาะเหลือพ่อหน่อยเนาะ อืม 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 เหลือพ่อด้วยอืมอืม ไม่เหลือให้พ่อเลยบอกลูก กินแล้วก็นอนนะให้พ่อนอนวันนี้ให้พ่อพักผ่อนนะลูกสองวันนะพ่อกับแม่นอนนะ พรุ่งนี้พ่อจะเคลียร์หน้าบ้านนะลูก มันรกมากเลยหน้าบ้านเราเนี่ย
จะเคลียร์ไปกันเลยมีบ่อนเก็บเนาะ เขายังบ่แล้วงาน
ว่าจะเอาเนื้อแต่ผ่าไปติดมุมฝั่งนั้น เพราะว่าตอนเช้ามันแดดเลยนะ
เออความมันตากบ่ายไป
มันจะติดลงถึง ไอ้กินแล้วลูกพ่อกินนะ พ่อกินนะพ่อกินนะ กินเสร็จแล้วก็นอนนะลูก พักผ่อนนะลูกนะ
กินแล้วนอนเด้อลูกเด้อ
ตามมัน
ตาพี่จังคือหาหน่วยไข่นี่บาดนี้ สินอนยามเบิดว่ะ หากระตื่นนี่
หนูเพิ่งตื่นมาลูก
ปวดขี้ก็หากระตื่นประมาณสองทุ่มกว่านี่
หนูเพิ่งตื่นหมดตาหนูโตแล้วเนี่ยเมื่อคืนหนูยังหลับอยู่เลยลูก
มันสิยากยามแลงๆ ยามเราสิเก็บผ้าเก็บผ่อน สามโมงสี่โมงห้าโมง เหี่ยวแล้วปะเนี่ย เหี่ยวก็เอิ้นแม่มาเปลี่ยนผ้าอ้อมเพิ่นให้ล่ะ
กินข้าวแลงวันละยัง
กินแล้ว ยามเพิ่นนอนแล้วฟ้าวกินฟ้าวอาบน้ำ คือมังคุดเฝ้าท่า เออเพิ่นก็นอนอย่างเดียว
จะไปเฝ้าไผหลังคนเลยนะ มันก็นอนนะ
ก็บอกว่าพูดเฝ้าน้องเด้อแม่ไปอาบน้ำก่อน มันก็นอน มันสิหันหน้ามาหาคนได้
อืม
สิมาจอบแม่กับน้องอยู่ นอนเบิ่งอยู่
จับเองเดี๋ยว
จับเอง มันใหญ่ขวดมันใหญ่ลูก
จับเองนะคุณ ลูกหักเพื่อนมันยกนะ
เออ มันใหญ่เด้ ปกติมันขวดน้อยๆมันสิพอดีมือเพิ่นมันสิมาจับบังเตอ กำลังหัดจับเลยจ้ะ
หนูทำงานเองนะบ่ลูกหืม หืม ทุกวันนี้หนูก็ทำงานอยู่ค่ะ มันกินแล้วโตมันสิเริ่มหนักเนาะ
คิงจุ๋ม
กินกินเป็นหัวกินเลย
ค่ะ กินแบบจริงจังมาลูกพักก่อนก็ได้เมื่อยก็ได้
มาเรียนเรื่องอาปากเลย ไม่ดู แบบนี้
พักเด้ บ่หิวปะเลยนี่ แต่เบิ่งทรงอะอยากดูดนมแม่เลนเบิ่งคนน่ะ
อืมอืม